เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีและนวัตกรรมได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้นในวิถีชีวิตประจำวันของผู้คน ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี้ การศึกษาคือปัจจัยสำคัญที่สุดในการเตรียมความพร้อมให้เด็กทุกคนมีทักษะและความรู้ที่จำเป็นต่อการเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและพร้อมแข่งขันในระดับโลก การแข่งขันทักษะวิชาการและงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นจึงนับเป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ระบบการจัดการศึกษาท้องถิ่นได้รับการพัฒนาพร้อมเปิดโอกาสให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้พัฒนาศักยภาพและขีดความสามารถของตนเอง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ จังหวัดนนทบุรี โดยเทศบาลนครนนทบุรี ได้รับเกียรติจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคกลางครั้งที่ สิบแปด หรือนครนนท์วิชาการ หกสิบแปด เพื่อคัดเลือกตัวแทนนักเรียนระดับภาคกลางเข้าร่วมการแข่งขันงานมหกรรมการจัดการศึกษาท้องถิ่นระดับประเทศ เทศบาลนครนนทบุรีภายใต้การนำของนายกเทศมนตรี นายสมนึกธนเดชากุล ผู้มีแนวคิดในการวางรากฐานทางด้านการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง พร้อมมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนทุกคนได้เรียนเต็มตามศักยภาพทางด้านวิชาการ กีฬา ดนตรี และศิลปวัฒนธรรม เพื่อเป็นเส้นทางนำไปสู่ความสำเร็จในวิชาชีพของตนเอง การส่งเสริมให้เด็กนักเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แสดงความรู้ความสามารถ ด้วยการเข้าร่วมการแข่งขัน นครนนท์วิชาการ หกสิบแปด ในครั้งนี้ จึงเป็นอีกครั้งที่เราจะได้เห็นศักยภาพที่สร้างสรรค์ และทักษะที่หลากหลาย กับการแข่งขันทั้ง ยี่สิบสี่ ประเภทของเด็กนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขัน
ขอให้ทุกภาคส่วนนะครับทุกสถานการศึกษาของเทศบาลไว้ใจได้ครับเพราะผมเนี่ย มีชีวิตความเป็นนักกีฬามีจิตใจที่เป็นนักกีฬา การแข่งขันทุกประเภทต้องมีความยุติธรรมเที่ยงตรงก็คาดว่าการจัดการมหกรรมการศึกษาครั้งนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ให้ระดับภาคกลางทุกคนนั้นได้ได้มีส่วนมาร่วมแล้วก็นำเด็กของเราเนี่ยนะครับมาแสดงศักยภาพของแต่ละคน แล้วเขาก็จะเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีครับ
ด้วยพลังแห่งความเชื่อมั่น และด้วยพลังแห่งความร่วมมือ ในการผลักดันการศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับภาคกลางทุกแห่ง นี่จึงเป็นเวทีของการสร้างผู้นำที่ตอบโจทย์การพัฒนาในโลกแห่งอนาคต การแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับภาคกลางครั้งที่ สิบแปด นครนนท์วิชาการ หกสิบแปด ในครั้งนี้ พร้อมแล้วที่จะปลดล็อกศักยภาพเด็กไทยให้เติบโตอย่างแข็งแกร่ง และพร้อมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป
ปรบมือกันอีกครั้งนะฮะกับจังหวัดนนทบุรีโดย